โห พี่นานาคะ เดรสแนวโลลิต้าตัวเนี้ยดูท่าจะแพงมาก ไม่น่าเสียเงินซื้อมาให้หญิงเลย ก็แค่งานเลี้ยงบริษัทเองค่ะ ยายหญิง ก็พี่เห็นว่ามันเหมาะกับเรา จริงไหมจ๊ะ แมงเม่า
จริงค่ะคุณแม่ เหมาะกับคุณน้าหนูที่สุด หืม ต้องเผือก ซื้อเดทตัวใหม่มางั้นเหรอ
เนี่ยคือป้านิด เป็นพี่สาวของสองคนนี้ค่ะ ไม่ใช่มนุษย์ป้าข้างบ้านธรรมดา แต่ดูหล่อนสิ คงจะสอดรู้สอดเห็นบ่อย ตาก็เลยเป็นแบบเนี้ย
แม่ทำยังไงดี สวยจริงๆ ถึงฉันจะหมดวัยใส่แล้ว แต่หัวใจฉันก็ยังเฟี้ยวอยู่นะ ต้องหาวิธีเอามาจนได้ เอามาทำคอนเทนต์
และในคืนนั้น ป้านิดก็สวมวิญญาณตีนแมว เข้ามาในห้องนอนของหญิงอย่างแผ่วเบา เป้าหมายของหล่อนก็คือชุดเดรสแนวโลลิต้าสีม่วง
<laughs> เสียใจด้วยนะจ๊ะ น้องรัก ชุดเนี้ยพี่ขอ พี่เคลมไปก่อนละ
หญิงตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวจะไปทำงานแต่ ชะชุดเดรสหายไปได้ยังไง ก็เมื่อคืนเรายังเห็นอยู่เลยนี่ อะไรนะจ๊ะ หญิง ชุดเดรสที่พี่ซื้อให้หายไปไร้ร่องรอยเลยอย่างนั้นเหรอ ค่ะ ขอโทษนะคะพี่นานา หญิงนอนหลับเพลินไปหน่อย
คุณน้าไม่ได้ผิดอะไร ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ
จริงด้วย หญิงไม่ได้ผิดนะจ๊ะ คนที่ผิดคือคนที่เข้ามาขโมย
นานา ผมไม่ได้ปากปำแต่ผมว่าผมเดาออกนะ ว่าพี่สาวคุณคงจะย่องเบาเข้ามาตามเคย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ช่างมันเถอะค่ะ ถึงไปตามพี่นิดเขาก็คงปฏิเสธอยู่ดี ถ้าเขาอยากได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ย เราก็ใจดีซะแบบนี้ เขาถึงได้ย่องมาหยิบนู่นหยิบนี่ตามอำเภอใจอยู่เรื่อย
โอ้โห แม่ มันสวยจริงๆ โชคดีนะเนี่ย ที่รูปร่างเรายังใส่ได้อยู่น่ะ ต่อไปก็ผม ถ้าผมดี หน้าตาก็จะดีตาม คนใส่ฟิลเตอร์แล้วสวยก็คือคนสวยจ้า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ได้สวยแถมได้อำพรางหน้าตาจากคนบ้านนู้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ ตลอดมาป้านิดใช้วิธีนี้แหละ ถึงได้ขโมยชุดมาลงคอนเทนต์ได้ หล่อนปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่หล่อนยังไงล่ะ และนี่คือสิ่งที่เห็นในโซเชียล แล้วส่วนเนี่ยก็คือความเป็นจริง
ยอดไปเลย หนุ่มๆ มากดติดตามเราเพิ่มแล้ว เอ้า น้องหญิง ไหนบอกว่าจะใส่สีม่วง ทำไมใส่ชุดแบบนี้มาล่ะจ๊ะ
อ๋อ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุกับชุดนั้นนิดหน่อยนะคะ แต่ชุดนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หญิงโอเค เอะแต่บังเอิญจังเลยนะจ๊ะ เพราะว่าสาวที่เป็นดาว ติ๊กต็อก อยู่ในตอนนี้เขาก็ใส่เดรสสีม่วงแนวโลลิต้าเหมือนกัน น้องหญิงลองดูสิ เอ๋ อีกแล้วงั้นเหรอคะ อันที่จริงไอเราก็พอส่องๆเขาอยู่บ้าง แต่ว่าคงจะแค่บังเอิญละมั้ง ดูยังไงก็ไม่ใช่พี่นิดนี่นา
โห คนนี้นี่เอง ผมก็ติดตามเขานะ
อย่างนายเหรอจะพลาด ชอบคนสวยๆนี่ หืม พี่นิดยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย เปิดเพลงเสียงดังลั่นเลย
เอ๊ะไม่เอาไม่เอา เต้นแบบนี้จะแรงไปหรือเปล่า เดี๋ยวฟิลเตอร์หลุดละหายนะเลย อืม ทำยังไงดีนะ งั้นเราก็เต้นแบบเบาๆ น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งก็แล้วกัน คิดซะว่าเป็นสายเราแบบนั้น ส่วนตอนเนี้ยก็เต้นเอาสนุกเฉยๆ
ค่ะ พี่นานาเหรอคะ หญิงมาเปิดแล้ว เอิมหญิงจ๊ะ ขอโทษที่รบกวนทั้งที่เป็นวันหยุด คือจะให้ดูอะไรนี่หน่อยน่ะ
ค่ะ คุณน้าคะ มันสะพรึงมาก หนูคิดว่าเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ตัวค่ะ
ในทันทีที่หญิงได้ยินเสียง music ในคลิปที่นานาเปิด เธอก็พอจะเดาได้ น่ะ นี่สรุปว่าเธอคนนี้คือพี่นิดจริงๆเหรอคะ ไม่สิ ทุกคลิปหล่อนสวยมาตลอด หมายความว่าหล่อนต้องเป๊ะก่อนออกโซเชียล แล้วถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า หล่อนต้องลืมใส่ฟิลเตอร์
หล่อนต้องลืมใส่ฟิลเตอร์ ฮ่าฮ่าเฮ้ย น่ะนี่มันคอมเมนต์หยอกหยอกหรือว่าเรื่องจริง นี่เรา เราลืมใส่ฟิลเตอร์งะงั้นเหรอ มาไม่จริงไม่จริง เดี๋ยวลองเช็คดูให้ดีก่อน เฮ้ย ไม่ได้ใส่จริงๆนี่หว่า มาไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ฝันด้วย แล้วต่อไปนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน อืมขโมยชุดแก่ท่านไปใส่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์นั้น เลยคืนสนองค่ะ
เอาน่าป้านิด ถ้าเขาจะรัก ลืมใส่ฟิลเตอร์ เขาก็รัก
อ้าวเบฟปลายฟ้า วันนี้พวกหลานไปวิ่งเล่นถึงไหนกันมาเนี่ย
ตลาดนัดใกล้ๆท่าน้ำของคุณลุงไงคะ
อืมคุณลุงแช่มฮะ เบฟว่าเบฟจะไม่พาปลายฟ้าไปแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะเจ้าเบฟเกิดอะไรขึ้น
คือว่าตรงแถวแถวร้านยายมอยกับร้านยายมีนะสิฮะ มันมีกลิ่นแบบสาบๆยังไงก็ไม่รู้
เอ ร้านยายมีขายหอยยายมอยขายหมีนะหรอ
เฮ้ย วาสนานางมี เกิดมาตั้งแต่สาวยันแก่ก็ต้องไปจับหอยแล้วก็ไปขายหอย เอ้า นั่นนางมอย ออกมาพร้อมกับพี่แบบนี้ เดี๋ยวโหนรถเมล์คันเดียวกันไปนี่แหละ นู่นรถเมล์มาแล้ว
ปะรีบไปเร็วพี่มี วันนี้ฉันมีออเดอร์ตุ๊กตาหมีเพียบเลย
มาจ้า มาจ้าลูกค้าเรียกเข้ามา ด้านนี้มียายมีขายหอย ส่วนยายมอยขายหมี
ส่วนด้านนี้นะครับบูธของเรายานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
มาเลยจ้า หอยร้านฉันเนี่ยสดๆเลยนะจ๊ะ สดๆอ้วนๆ
ส่วนหมีร้านฉัน นุ่มๆฟูๆเลยจ้า สั่งไปเป็นของขวัญวาเลนไทน์ก็ดีนะ
เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา หืม นี่ ไอ้เกิด ว่าไหม ว่าแถวๆเนี่ยมันมีกลิ่นตุตุสับสาบๆว่ะ
เออก็ว่างั้นเหรอวะนางสีกุล
อ่ะ นี่จ้าเงินทอนหมีของฉันเนี่ยรับรองว่าให้เป็นของขวัญต้องประทับใจแน่นอน
นี่จ้า นัดหน้าอย่าลืมมาซื้อหอยฉันไปทำกับข้าวอีกนะ เดี๋ยวสิ ผู้ใหญ่แช่ม มันยังไงกัน อยู่ๆจะให้พวกฉันเลิกขายหอยขายหมี พวกฉันทำผิดอะไร
นางมีนางมอย ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้ แต่ทั้งหลานฉัน แล้วก็คนแถวตลาด เขายืนยันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าได้กลิ่นตุตุสาบๆมาจากแถวร้านแก ฉันก็เลยเกรงว่าพวกแกเอาของไม่มีคุณภาพมาขายหรือเปล่า
ไม่จริงนะจ๊ะผู้ใหญ่แช่ม ไม่ว่าจะหอยจะหมี ร้านพวกฉันคุณภาพ ไม่มีเสีย ไม่มีเน่า
เจ้าตัวเขายืนกรานมาแบบนี้ พวกหลานได้กลิ่นจริงๆใช่ไหม
จริงฮะ
จริงค่ะ เหมือนกลิ่นจะมาจากตุ๊กตาหมีสีดำที่เป็นตัวอย่างหน้าร้านค่ะ
มีเงื่อนงำที่ต้องสืบซะแล้วสิ
แต่พวกฉันก็ขอยืนกราน จะเอาไปนั่งยันนอนยันสาบานที่ไหนก็ได้
นั่นสิ พวกฉันสองพี่น้องค้าขายสุจริตมาตลอด พวกฉันโดนปักปั๊มถ้าไม่ได้ความเป็นธรรม พวกฉันจะไปรายการโหนกระสวย
วาสนานางสีกุลก็ต้องมาเก็บขวด เอ๊ะ นั่น อย่า อย่าบอกนะ นี่หรือว่าจะเป็นเงื่อนงำของร้านยายมี และร้านยายมอย พระสงฆ์องค์เจ้ากลิ่นมาจากเจ้าหมีตัวนี้จริงๆด้วย
พี่มี แต่หมีตัวโชว์เนี่ย ฉันเพิ่งจับไปซักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ
ใจเย็นสิจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขายของเน่าๆแบบนี้จะให้ใจเย็นได้ยังไง
ฟังก่อนฟังก่อนหมีร้านฉันเป็นงาน handmade ทำมือทุกตัว ไม่ได้ไปรับมาจากโรงงานที่ไหน
ถ้างั้นทำไมมันเน่าล่ะเจ๊มอย ผมซื้อไปให้แฟนผมไม่รู้จะโกรธหรือเปล่า
เอาแล้วยายมียายมอย สงสัยฉันต้องเข้าไปเคลียร์ให้ นางสีกุล เอ็งรู้งั้นเหรอ ช่วยพวกข้าที คือว่าเมื่อคืนข้าแวะมาที่นี่จะมาเก็บขวดรวบรวมไปขาย แล้วเผอิญเห็นอะไรเข้า เอาอย่าเพิ่งโหกันสิว่าพวกเอ็ง หอยยายมีน่ะ มันสดมาก มหัศจรรย์เว้ย มันกระโดดออกจากถังน้ำแข็งเองได้ มาเกาะที่หมียายมอย
เป็นอย่างนี้เองทุกวันเข้ามันก็เลยมีกลิ่นสาบๆชาวบ้านทุกคนก็คงได้ยินกันชัดเจนแล้วทีนี้ข้าก็คงจะอนุญาตให้ยายมีและยายมอยขายของในตลาดนัดต่อได้
นะเมื่อกี้เขาว่ายังไงนะปลายฟ้า หอยยายมีกระโดดกัดหมียายมอยเหรอ
ลุงแช่มจ๊ะ ตอนนี้เรื่องราวคลี่คลายแล้ว ยายมอยกับยายมีก็คงสบายใจ
ใช่เรื่องนี้จะเป็นตำนานยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีคืนดีหอยยายมีกระโดดกัดหมียายมอย
ผัดไทยครับผัดไทย ยอมรับว่าน้อยใจ เหมือนผัดไทยที่น้อยจัง
มาเลือกรื้อซื้อกันได้นะจ๊ะหมีของฉันนุ่มฟู สะอาดทุกตัว
หอยจ้าหอย สดสดอ้วนๆ ใครเหงาก็ซื้อไปแล้วจับหอยหงาย เพราะถ้าหอยหงายก็จะหายเหงาจ้า มาเร็วพี่เบฟ ได้ข่าวว่ายายมอย เอาหมีตัวใหม่มาตั้งสีทองด้วย
จริงดิปลายฟ้า คงจะสวยน่าดูเลยอ่ะ
ตลาดนัดผู้ใหญ่แช่ม ตลาดนัดบ้านๆแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม และเรื่องราวของยายมีกับยายมอย ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นแบบที่คิดเสมอไป เฮ้ย ไม่ไหว เป็นแบบนี้อีกแล้ว ชีวิตมันติดลบ จะไปเป็นเด็กเสี่ยก็ดันอายุเท่าเสี่ย ยอดทรัพย์ของฉันมันก็หลักแสนอยู่นะ พวกเขาโดนแม่มดสาปให้หลับไหลอยู่หรือไงกันน่ะ ได้โปรดตื่นมาดูกันบ้างเถอะ ไม่มีจ่ายค่าห้องแง่แง่ ไม่สิ มันก็มีแหละ แต่จ่ายไปจะเอาอะไรกินก่อน ต้นปีแบบนี้เหล่ายูทูบเบอร์ทุกคนรู้ดีว่ายอดเหรียญมันจะตะมุตะมิ ไหนดูช่องที่ปังๆไม่ไหวหน่อยดิ หืม เขาดีกว่าฉันตรงไหนเนี่ย เออว่ะ ก็ดีกว่าทุกตรงเลย โอ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยผักกาดต้องเลือกแล้ว จ่ายนี่จ่ายค่าบ้าน จ่ายนี่จ่ายค่าบ้าน หนูผักกาด ฉันก็ไม่ได้อยากจะใจไม้ไส้ระกำนะจ๊ะ แต่กฎก็คือกฎ ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เกินหนึ่งเดือนแบบนี้ต้องย้ายออกแล้ว เข้าใจแล้วล่ะค่ะซอ หนูเองก็ผิดจริงๆละค่ะที่ไม่เป็นคำพูด เดี๋ยวหนูขอเก็บเสื้อผ้าหนึ่งคืน พักอีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าก็จะย้ายออกเลยค่ะ ก็คงไม่แคล้ว ต้องไปอยู่บ้านของคุณปู่ทวดที่ชานเมือง ที่ไม่มีใครเอาเพราะว่ามี นั่นแหละ
มาจ้ารถจะออกแล้วขึ้นมากันได้เลย
เอาวะ เผชิญผีหน่อย อย่างน้อยก็ไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน เอาเงินตรงนั้นไว้กินใช้ได้ ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้กินซีฟู้ดฉ่ำๆ มันเมื่อไหร่กันนะ แทบจำไม่ได้ โอ้โหเฮ มองยังไงก็รู้ว่ามีสุกี้น้ำ สุดโทรมเอาเรื่องเลยแฮะ แต่ก็คงพออยู่ได้อะ เอ่อ คุณปู่ทวด ขออนุญาตนะคะ หนูผักกาด เป็นทายาทรุ่นล่าสุด รบกวนด้วยค่ะ เอ่อ ไม่ต้องตอบรับแบบนี้ค่ะ แค่รับรู้เอาไว้ก็พอ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะ live stream นะคะ อย่าทำเสียงรบกวนเยอะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราตกลงกันรู้เรื่อง get แล้วนะคะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ เออใช่ค่ะ บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของบรรพบุรุษพี่ มันอยู่ชานเมือง เพิ่งย้ายมาวันนี้เลยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะเฮี้ยนจัด น้องๆในไลฟ์คะ คือพี่อยู่คนเดียวจริงๆค่ะ เสียงเนี่ย พี่ไม่รู้เรื่อง แต่พี่ชักจะหัวร้อนแล้วค่ะ มาคุณปู่ทวดออกมาคุยกัน ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ น้องๆ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งค่ะ พี่ผักกาดจำเป็นต้องเคลียร์กับผีก่อน หืม คุณปู่ทวดล้อเล่นกับระบบอยู่รู้ไหมคะ หนูเนี่ยหิว หิวมาก จนแทบจะกินช้างได้อยู่แล้ว ยังมาขัดเส้นทางทำมาหากินหนูอีก นี่นางหนู เอ็งไม่ใช่หรือไง ที่มาบุกที่ของข้าน่ะ ข้าก็อยู่สงบสงบดีๆ นั่นค่ะอย่างนั้นออกมาไฟกัน คุณปู่ทวดก็พูดได้สิคะ ผีไม่ต้องใช้หนี้ ไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นี่ค่ะ น้องๆในไลฟ์ต้นเหตุของเสียงรบกวน เฮ้ย ทำไมมันขึ้นมาเป็นหนึ่งพันคนในพริบตาแบบเนี้ย อ๋อ เก็ตแล้วจุดขายก็คือผีมาป่วนในไลฟ์ก็เลยมีคนกดแชร์ออกไปให้คนอื่นมาดู คุณปู่ทวดคะ My Sugar Daddy มาไม่เอานะข้าไม่เอาด้วยข้าไม่อยากออกสื่อออกโซ โซเชียลค่ะ โหย คุณปู่ทวด มหัศจรรย์มาก แค่คืนเดียว ยอด sub ฉันเพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นเลยอะถ้าทำต่อไปเรื่อยๆนะ งานเนี้ยนางผักกาดปลดหนี้ได้ แถมจะยังมีเงินเก็บตั้งตัวด้วย นี่ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่เอาด้วยนะ คุณปู่ทวดขาหนูให้โอกาสพูดใหม่ค่ะ หนูเป็นลูกเป็นหลาน แล้วตอนเนี้ยหนูก็หิวชะมัด หิวมาก จนแทบจะแทะเสาเรือนทั้งเรือนของคุณปู่ได้อยู่แล้วนะคะ คิดให้ดีๆ เอ้ย เอาเถอะเอาเถอะข้าจะช่วยก็ได้ อะไรกัน เป็นผีอยู่ดีๆ กลายเป็นผู้ประสบภัยเฉย เฮ้ย นี่เป็นเช้าแรกในรอบหลายปีเลยมั้ง ที่เราตื่นมาพร้อมกับความโล่งใจโล่งสมองแบบนี้ คุณปู่ทวดคะ ต้องขอบคุณมากๆ เป็นเพราะคุณปู่ทวดเลยอะทุกอย่างถึงได้ดีในพริบตาขนาดนี้ได้อะงั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะสั่งไก่ เค เอฟ ซี แบบ Delivery มาให้คุณปู่ทวดนะคะ รอกินฉ่ำๆเลย
สรุปว่าในไลฟ์ของสตรีมเมอร์คนนั้นน่ะผีจริงๆหรือเปล่าวะ
ว่าไม่ได้จะจริงหรือไม่จริงแต่นางก็ดังเปรี้ยงปร้างไปแล้วนะ
ดูนี่สิผักกาดโพสต์ว่าคืนนี้จะพิสูจน์ให้ดูว่าผีจริงหรือเปล่า น่าสนใจ
นางหนูเอ็งไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ให้ข้าก็ได้มีคนทำบุญมาให้ข้าอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่เห็นเป็นไรเลยก็คุณปู่ทวดช่วยเหลือหนูนี่คะทำให้หนูเนี่ยได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งในชีวิต เอ็งนี่ดีใจอะไรขนาดนั้นกะอีแค่ได้กินกุ้งเนี่ย หืมคุณปู่ทวดคะคุณปู่ทวดอะไม่รู้อะไรหนูอะไม่ค่อยได้กินอะไรดีๆหรอกค่ะอย่างมากก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ข้าวคลุกกับพริกป่นก็มีนะคะ โหยโบแถวนี้ยังกินดีกว่าซะอีก ใช่ไหมล่ะคะฉะนั้นคุณปู่ทวดไม่ต้องให้สามตัวตรงแค่คุณปู่ทวด support หนูแบบนี้ก็พอค่ะ พร้อมนะคะคุณปู่ทวดมาเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะน้องๆพี่ผักกาดมาแล้วใน live stream นี้พี่ผักกาดก็มีคู่หูด้วยแต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นดูนี่เขามีตัวตนจริงๆเห็นหรือยังคะ ด้านบนนั่นน่ะ จะให้ทำอะไรหยิบอะไรให้ลอยก็บอกนะคะทำได้โดยไม่ต้องไปเรียนฮอกวอตส์เลยล่ะค่ะ
ทำคลิปการ์ตูนจนเกือบคิด แต่เอยังคิดแค่พี่น้อง ฉันพลาดอะไรไปไม่เข้าใจสักครั้ง หรือว่าต้อง up from earth ใหม่ให้เธอเห็นว่าฉันจริงจัง อยากให้รู้ว่าคนข้างๆนั้น ไม่ได้อยากเป็นแค่พี่น้อง